สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ทา ทา channel พบพ้อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินต้มพี่น้องที่ผมกินบ่ <laughs> ไปซอยจุปากหนามแล้วมันกินบ่ได้ มันเป็นปากหนามส่วนติดกับแก้มมันพร้อม ต้มแบบต้มคลุกคลิกจักหน่อยไหมพี่น้อง เอามาใส่กับตำบักหุ่งแซ่บๆ โลดมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ถ่ายอยู่หนองสาคือเก่า ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อ มาลุยเลย เปื่อยบ่เนาะ <laughs> สุดยอดที่สุดก็คือนี่แหละพี่น้องของงัว ได้ ได้พี่น้องได้ หอมดี น้ำซุปแซ่บเลยครับพี่น้อง มา มา ครับ ตำบักหุ่ง ตำบักส้ม ส้มอีหลี <laughs> นี่เป็นเนื้อเดี๋ยวเขาเอาไปตุ๋นเฮ็ดไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเลยพี่น้อง ส่วนนี้มันจะหอมครับ มันจะมีเอ็นแทรกใน ใส่กับตำบักหุ่งตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มา มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ดีจังได๋พี่น้อง แดดฮ้อน กลางคืนฝนตก ดึกๆ ส่วนมากผมสิเอาเนื้อส่วนนี้ล่ะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น เพราะว่าราคามันบ่สูงพร้อม แล้วก็รสชาติมันได้พร้อม โลละบ่เกิน 200 เอ้าครับพี่น้อง ตีไปเลย กรุงเทพฯ นี่ 150 บ้านนอก บ่เกิน 200 กินกับแจ่วขมก็เบื่อหลายแล้ว ใส่มันกับตำบักหุ่งเลย ตำแบ่งเคิ่งกันกับแม่น้องแพร มิน่าลาวว่ากินบักนาว <laughs> ส้ม ผมมักกินส้ม อันนี้ก็บ่เบิดจักเทื่อ มาพี่น้อง เจ้าเดินนำหน้า โอ้ งาม ปลาร้าตอน อีกอย่างเนื้อส่วนนี้มันจะมันพร้อมพี่น้อง หม่องใดมันอยากก็เตะเข้าโกโลด บ่อยากสีกเด้ จ้ำเอาก็ถืกกินแล้ว มันเปื่อย หัว แซ่บ คันบ่ติว่าส้มนะ เข้ากันบ่คัก มา มื้อคืนเฮ็ดคลิป ลองกินข้าวคำใหญ่ๆ พี่น้อง กินบ่ได้ <laughs> เหี่ยวซะ เหี่ยวใส่ ฮะ เอามือพี่น้อง แซ่บอยู่ เดี๋ยวนี้ไปเล็มต่อ มาเอาบรรยากาศฝากพี่น้อง มื้อหน้าสิไปทางภูสา โอ้ แซ่บ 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 แหม่มเพิ่นเลย เอ้า พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ได้แก้ม พวงแก้มติดปากหนามมันเนาะ มาต้มเปื่อยๆ ก็บ่ถึงกับเปื่อยมาก พอกรึบๆ เลยพี่น้อง ใส่กับตำบักหุ่งให้พี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องนะ อ่ะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เรียบ กินได้ส่ำนี้ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โอ้ ตายแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม สวัสดีครับผม